สี่ปีที่เขมรแดงนะครับทำการยึดครองกัมพูชาด้วยการใช้ชื่อกองกำลังคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาที่ปกครองราชอาณาจักรกัมพูชา ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยใช้เวลาในการเข้าปกครองกัมพูชาด้วยการยึดอำนาจในลักษณะของการตั้งกองกำลังคอมมิวนิสต์ และหลังจากนั้นเป็นต้นมากัมพูชาก็มี การเปลี่ยนแปลงอย่าง อย่างสิ้นเชิงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ซึ่งเขมรแดงเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่นิยมในลัทธิคอมมิวนิสต์ในกัมพูชาที่มีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาเพื่อที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรากฐานของสังคมใหม่ โดยใช้อุดมการณ์ปฏิวัติแบบเบ็ดเสร็จ ที่จะใช้ ชนชั้นกรรมกรหรือชนชั้นกรรมาชีพเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศ โดยการกระทำของเขมรแดงก็จะมีการกวาดต้อนประชาชนชาวกัมพูชาทั้งหมดจากกรุงพนมเปญและเมืองสำคัญอื่นๆมาบังคับให้ทำการเกษตรและใช้แรงงานในพื้นที่ของชนบท โดยมีการแยกชนชั้นซึ่งเรียกว่าศัตรูทางชนชั้นไม่ว่าจะเป็นทหารที่เป็นกองกำลังกัมพูชาเดิมข้าราชการหรือเชื้อพระวงศ์หรือผู้ที่มีการศึกษาในยุคนั้น ถูกนำออกมายังสังคมชนบทมีการใช้แรงงานและกำจัดทิ้ง ซึ่งส่งผลให้ประชาชนชาวกัมพูชาต้องเสียชีวิตจากการถูกสังหาร บังคับใช้แรงงานและความอดอยากเป็นจำนวนตั้งแต่ แปดแสน จนถึง สาม ล้านคนหรือ หรือคิดเป็นสัดส่วนประชากรเกือบครึ่งหนึ่งจาก เจ็ดจุดห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งถือได้ว่าเป็นระบอบการปกครองที่เป็นหนึ่งในระบอบที่มีความรุนแรงมากที่สุดในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งบริบททางการเมืองของโลกในยุคนั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ได้เข้ามามีบทบาทใน ขั้วของ คอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตย เริ่มต้นจากรัสเซียเริ่มต้นจากจีน จนกระทั่งถึงเวียดนามและมาถึงประเทศกัมพูชา พรรคคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาขึ้นมาก็จะมีกลุ่มนักศึกษาที่ได้รับทุนจาก รัฐบาลของกัมพูชาให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส ที่เป็นกลุ่มแกนนำที่สำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์นี้ได้แก่ชาลอตซา เอียงซารีเขียวสัมพันธ์ ชอนเซน ฮูนิน ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีบริบททางการเมืองที่สำคัญในการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ หรือที่เรียกว่ากลุ่มปัญญาชนปารีสของกัมพูชา และเมื่อเดินทางกลับสู่กัมพูชาก็ได้มีการเขียนบทความต่างๆเพื่อที่จะ รวบรวมผู้คน ที่เห็นตรงกันข้ามกับทางรัฐบาลเข้ามาสู่พรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีการนำเอาลัทธิความเชื่อของคอมมิวนิสต์เข้ามาใช้ในกัมพูชาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กองกำลังคอมมิวนิสต์มีการทดลองในเรื่องของโครงการนารวมและระบบสหกรณ์รวมมาใช้กับประชาชน และเริ่มทำการเข้ายึดครองตามชานเมืองหรือว่าชนบทของกัมพูชา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด กองกำลังคอมมิวนิสต์ได้ทำการเริ่มวางระเบิดตัดเส้นทางของชายฝั่งแม่น้ำที่ใช้ในการลำเลียงอาหารและอาวุธสู่กรุงพนมเปญ มีการปิดล้อมเมืองหลวง เป็นเวลา สาม เดือนเพื่อเตรียมการบุกยึด ก่อนที่จะทำการนำลัทธินี้เข้ามารีเซ็ตประเทศกัมพูชา ซึ่งหลังจากที่เขมรแดงได้ทำการยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จ ก็มีการเปลี่ยนระบบการปกครองของกัมพูชาให้เป็น ระบบ สังคมนิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งเขมรแดงได้อาศัยสถานการณ์ที่อเมริกานั้นทำการ สนับสนุนเวียดนามใต้ด้วยการ ตัดกำลังโจมตีเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นยุคของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่มีการแผ่อิทธิพลลงมายัง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขมรแดงแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วทำการยึดกรุงพนมเปญได้และมีการอพยพประชาชนทั้งหมดออกจากเมืองหลวงไปสู่พื้นที่ชนบท ซึ่งพนมเปญจากเดิมที่เคยมีประชากร สองจุดห้า ล้านคนกลายเป็นเมืองร้าง ถนนที่ออกจากเมืองนั้นเต็มไปด้วยประชาชนที่ถูกบังคับให้เดินทางจากเมือง เพื่อไปใช้แรงงานในชนบท โรงพยาบาลในพนมเปญนั้นว่างเปล่า เขมรแดงอนุญาตให้ใช้พาหนะได้เฉพาะแค่คนแก่และคนพิการ ซึ่งระหว่างการอพยพนี้ มีคนตายราว สองพัน ถึง สามพัน คน หลังจากที่เขมรแดงขึ้นมามีอำนาจเต็มตัวแล้วสิ่งแรกที่ทำก็คือประกาศให้ชาวเขมรทุกคนทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินทอง เพื่อที่มาทำงานให้กับคอมมูซึ่งเป็นหน่วยย่อยของเขมรแดง ซึ่งคอมมูก็เป็นอิทธิพลที่ได้รับจากลัทธิคอมมิวนิสต์โดยมีคอมมูละ หนึ่งหมื่น คน หน้าที่ก็คือที่ต้องทำงานทุกวันที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดตามที่คอมมูจะมีการสั่งการลงมา โดยทุกคอมมูก็จะเหมือนกันก็คือการใช้แรงงานโดยที่ไม่มีเครื่องมือใดช่วยทุ่นแรงและต้องทำงานเป็นเวลาสิบชั่วโมง ซึ่งถ้ามีใครทำงานช้าอีหรืออ่อนก็จะถูกลงโทษอย่างหนัก นอกจากนี้ยังต้องมานั่งฟังเขมรแดงอบรมเรื่องของลัทธิคอมมิวนิสต์ เขมรแดงมีการกวาดล้างกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์อย่างรุนแรง เช่นการจัดการกับผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์รวมทั้งผู้ที่มีการศึกษาทุกคนหรือแม้แต่กระทั่งคนที่สวมแว่นตา มีการจัดการ กับฝั่งตรงข้ามที่มีความชำนาญ ในการล้างวัฒนธรรมศิลปะ ดนตรีนักเขียนนักแสดงถูกประหารชีวิต หรือแม้กระทั่งการจัดการชนกลุ่มน้อยที่มีเชื้อสายเวียดนามจีนไทยและชนกลุ่มน้อยบางส่วน จัดการผู้ที่เห็นต่างทั้งหมดรวมทั้งมีประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนถูกนำเข้ากักกันที่คุกตวนสเลงซึ่งส่วนใหญ่นั้นถูกประหารชีวิตมีเพียงราว หนึ่งพัน คนที่รอดชีวิตออกมา จำนวนประชากรที่เสียชีวิตในช่วงเขมรแดงครองอำนาจ ถูกระบุว่ามี ผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายกว่า สามจุดสาม ล้านคน นอกจากจะมีการจัดการ พลเมืองเชื้อสายเขมรหรือว่าเชื้อสายเดียวกันแล้วยังมีการขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเขมรแดงนั้นฝันที่จะรื้อฟื้นจักรวรรดิเขมรเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน เพื่อที่จะเข้ามาครอบครองดินแดนบางส่วนทั้งของไทยและเวียดนาม ซึ่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ส่งผลให้เขมรนั้นไม่สามารถที่จะฟื้นฟูประเทศขึ้นมาได้ แต่เนื่องจากการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญทางด้านต่างๆของประเทศไปกว่าจำนวนครึ่งทำให้เขมรนั้นถูกแช่แข็งมา สี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบัน